โมงแล้วก็เรียนหนังสือ
อืม เออมัด ยังบ่เป็นดีมัดเลย <laughs> กองอันนี้เออ เป็นแล้วมีเลยนะ
เอาเงินนำเข้าแล้วบ่ไปไปถามในบ้านในบ้านก็ว่า ในบ้านบ่รู้
ฮะ
ว่าสิ มันได้เฮ็ดให้เลยก็ ให้ให้ คันซ้ำน้ำ
ย้านค่ายแล้วเนาะ ค่ายค่ายให้พี่ๆน้องๆก็เฮ็ด คันมีคันคันจำก็ได้บ่จำแล้วก็เขียนใบไว้เมี่ยงสินะ
บ้านเขาบ่มาแล้ว เขาก็สิกินไปนี่ มันจะเฮ็ดยาตามใจมันเด้ เหนื่อย กินกับทองเขาเสื้อ
โอ้ตัวตัวนี้เราส่งเส้นมาน่ะนี่ ตัวเนี้ย
อืม
อืมตัวนั้นเส้น ทอดมานี่อืม เออนี่เอาเอานั่งบ่มีนั่นน่ะ
บ่มี
ป้ามันหลุนไปกับเรื่องมันอ่อนก้นโย
นางตังว่าว่าคนเราสิเปิดกินแล้วเจ็บคนแข
เอา เอามันฮอน มัน
แล้วนางมัด มัดมือมัดมือ
<laughs> บ่คันนั้นนี้ก็เอาเอานั่นค่อยก็เอาลงมานี่ ก็มานั่งเบิ่ง
ว่านนี้อยู่บ่อยู่ว่าอยู่เฮือนว่าเป็นทวงปัญหาว่าสิบุญแท้ๆ
น่ะ
ตาย แช่ยากันส่งกิน
เมื่อยเนาะ
โอ้ มันสิตายแท้
อืม บ่คันอีคันว่าย้านบ่ยากเนาะคันว่าอั่นให้ยืมก่อนก็ยืมเนาะคันว่ามีนั่นเนาะย้านสิยากเนาะ
สามเส้นป้ายมันบ่มีปัญญาใส่แล้วนะ
ปานเอาเงินให้ละลาบัดนั้นเรา
เออ กินตัวเองไปตื้มแล้ว
<laughs>
ลงละงานมันเฮ็ดได้เฮ็ดทำใจ โอ้ เบิ่งนั่นแหละ คนดีคนบ่ดี
ก็บอกในบ้านโอ้บ่นั่น แต่คันเขาเจ้าบ่บ่เซ็นฮอดบ้านเขาเจ้าเซ็นพยานปะไว้ก็ได้
เบิ่งในบ้านก็เฮ็ด
บัดเรื่องบ่นั้นเราจึงไปนั้นบัดนั้นแต่ช่วงนี้คันผู้อยากอั่นผู้เอาหั้นนะ
มันมักฮับได้ก็ให้มันเอาหั่น เหมือนแทบได้ก็ให้
คันผู้เอาคันอยากเอาอยากอันนั้นแด่แล้วบ่ฮอดในบ้านไม่หยังสิก็ได้โอ้แบบนั้นแม่นน่ะ
มัน
แต่มันก็บ่ถูกแท้เดะมันบ่เอื้อยน้องบ่รับรู้
คันสงใจมันทิ่มแล้วคนนั้นน่ะ ป้ามันเนาะ
แม่นอยู่ว่าแม่นอั่นเพิ่นมอบให้ตัวเองเป็นผู้เบิ่งลูกหลานแต่
บ่ได้มอบแต่ก็สิเซ็นเทื่อ
แต่ยังบ่ทันได้มอบสิทธิ์นั่นนั้นตัวเลี้ยงรอดน่ะบ่รอดน่ะ แต่บ้านไทซองเพิ่นก็รู้
บ่ได้เซ็นได้หยังเขาเฒ่า
คันคันผู้ใดรอดมันผู้นั้นก็ได้ ก็บ่วงตัวเองก็เป็นบ่วงตัวเองก่อน ลูกหลานก็ลูกเด้
เขาเฒ่าสิได้เซ็นเทื่อมอบให้มัน บอกเมื่อกี้บอกบอกเขาเฒ่าเซ็นให้มอบให้มันเขาเฒ่าก็บ่เซ็น หลานเขาเฒ่าก็เซ็น
ตัวเองเบิ่งบ่รอดอั่นหนี้เป็นสินเพิ่นแด่
เขา
เงินเดือนออกมาแล้วก็บ่พอ
ไปบ้านไปช่องก็รู้หมดเนาะ ย่าง เขาเห็นแล้วเขาเห็นก็ได้มาเอาเนี่ยเรามาเอาดิ ทันมันละเขาเฒ่าก็เมื่อยละ เก็บมาไปเบิ่งมันแล้วก็แล้วเบิ่งพอโตแล้วก็แล้วบ่เบิ่งมันแล้ว ตั้ง มีหยังก็ให้เขาเฒ่ากินผู้เดียวแล้ว ขึ้นแล้วน่ะก็มีพอโต รอน้ำเอื้อยกันนั่นน่ะ ยายาเอายาก็ยัง ยามันปีนั่นแหละ ตัวตายยา
เอื้อยน้องตีว่ายาน่ะ
ก็แม่อีหอมผู้เดียวนั่นแหละก็สุกแท้มัน คนตายครึ่งนึงแล้วมันบ่มี
แต่ก็เอื้อยน้องพร้อมกันเนาะเว้าย้านจักหน่อยพอหั้นนะบ่
น้อยก็ที่นี่หน่อยก็กระสุกนี่เอาหัว
ย้านสิบ่กุ้มกลางพอหั้นนะ
คนใต้ดินใกล้ดอนจะเอาไฟเข้าเหือนเอาน้ำเข้าเหือนเข้า โละเลี้ยงเข้าจะละหมดไฟก็บ่มีน้ำก็บ่มี
อือฮึ
เกิดเป็นคน ข้าวเช้าข้าวแลงบ่มีผัวกับลูกสวัสดิ์แก้ยัง
คือนึ่งข้าวนึ่งน้ำพอกินอยู่ซั่นเดี๋ยวนี้
ที่มีซื้อข้าวเจ้าดำโลเข้ามาเจ้าเขากินบ่ เขาเท่าเขาเลี้ยงเขา เอาเงินนั่นเราล้านหกเอาล้านห้า
อืม
ไปซื้อเลี้ยงอีนั้นเนาะเขาเท่าเอาเลี้ยงเขา มีเงินที่มาเลี้ยงเขา
เงินทอนมาก็ให้เอาไว้บัดน่ะให้นางนั้นไว้บัดน่ะ
จ่ายหมดนะ จ่ายหมดก็กับบ่อยากเว้านำพ่อเฒ่าละ เอาไปเฮ็ดหยังมาเฮ็ด เมื่อย เฮ็ดซุมื้อยังเมื่อยแล้วมาวุ่นวายครอบครัวตึก เนี่ยมาแล้วนอนผู้ใดนอนแล้วนอนผู้ใดตายแล้วตายตายขึ้นสมัครให้เบิ่งกันเนาะ ตกอยู่ตายก็ตก จะวุ่นวายนำเขา
สี่เมตรครึ่งได้ไหมน่ะ เอานั่งเบิ่งอะมีนั่งเบิ่งอะอะไรนะ นั่งเบิ่งอะ
ยาที่บ่ได้
หรือว่าคันนั้นเจ้าก็ซอกนี่อันเป็นเสื้อเป็นอันนี้นี่นี่เจ้าก็มานก็ได้
เออ
เจ้าก็เสื้อมาปูมานั้นถ้ามันอ่อนก้นเจ้าหั่นก็อย่า โอ้สี่เมตรครึ่งนี่มีจักอัน
ส่งต้นมันนี้
ซาวอะ
สิบเจ็ดปี
เจ็ดอะ
แล้วก็สามกล้องสามสี่ สปายกล้องหนึ่ง
อืม